สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ จะมาบอก เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของการ ไม่ใช่เคล็ดลับหรอกมันเป็นวิธีการเก็บฝรั่งนะครับ นี่ วิธีเก็บฝรั่งที่ปลอดภัยแล้วกัน คืออย่างนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราห่อฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาจะเก็บ ให้จับแบบนี้ จับดูขนาดนะครับ เสร็จแล้วให้เปิดดูอย่างนี้ เปิดดูสี นะครับ เปิดดูอย่างนี้เลิกขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่า อันนี้ถือว่าเป็นข้อห้ามเลยแล้วกัน ผมโดนมาแล้ว อย่าเอามือไปจับอย่างนี้นะครับเอามือจับข้างนี้แล้วเลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่าทำนี่นะ เอามือสอดไปอย่างเงี้ยแล้วไปเลิกขึ้นอย่างเงี้ย ข้อเนี้ยอย่าทำ เพราะอะไรเพราะว่า ตรงเนี้ย มันเป็นที่หลบ ของ สัตว์มีพิษ แมงป่องตะขาบแมงมุม นะครับ ผมโดนมาแล้วเลยมาเล่าให้ฟัง ปวดอยู่2 วันนะครับแมงป่องเพราะฉะนั้นจับ ดูนะครับ จับดูแบบเนี้ยอ๋อขนาดน่าจะได้แล้วแหละแล้วก็เลิกขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ดูอย่างนี้ โอเคถ้าสีได้แล้วก็เก็บนะครับ ย้ำนะครับห้ามเอามือไปอย่างนี้ บอกแล้วนะ เตือนแล้วนะ อย่าว่ากันเด้อเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก